จริงๆเราลงคลิปนี้ก็คืออาจจะแบบตลาดวายก็คือวายไปแล้วแล้วก็ <laughs> ใช่
โอ้ ก็คือตลาดวายจริงๆอ๋อ <laughs> แล้วมันเข้าไหมกับตอนที่พี่ดูอ่ะ
อืม
มันก็เข้ากับตอนตอนนั้นพอดี
อ่า
นั่นแน่
เพราะมันเหมือน
จากไหนแน่
มันแนวนี้หน่อย
กูเป็นบ้า
เพื่อนกูเป็น
แล้วแล้ว
ไปแล้ว
อะไรก่อน
จริงแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบพวกเรา เฮ HaeMaDuu
เฮ้
เอาแล้ว
กราบเลย
เป็นอะไรก่อน
โอ้ยจะบอกว่าตอนนี้ฉันติดซีรีส์เรื่องนี้มากก็คือ We Are คือเรารักกันนะคะทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
อืม
เนาะ อ่ะซึ่งตอนนี้มันก็ยังฉายอยู่ณวันที่เราทำเนาะเขาก็คือฉายเมื่อวานนี้ก็เป็น
อืม
อี พี สิบ แล้วเนาะแต่ว่าเราจะชวนเพื่อนๆมาดูเพลงหนึ่งในเพลงประกอบละครของเรื่องนี้ที่ร้องโดยคู่หลักของเรื่องนี้ก็คือ Pond กับ Phuwin นั่นเองนะคะ
อ่า
อืม
ชื่อเพลงว่าแค่ในวันนั้นแต่จริงๆสิ
แต่มันเป็นเรื่องของนักเรียนเนาะเขาเรียกอะไรนักศึกษา
เป็นนักศึกษาใช่คณะวิศวะกับคณะศิลปกรรมแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือ
อ่า แล้วแล้วชื่อ อืม
ถูกทำมาจากนิยาย
เขาชื่อ
อืม
ด้วย
อะไรกับอะไรนะในเรื่อง
ในเรื่องชื่อภูมิภูมิกับคิม
อ่า
อืม
แหมเหมือนแบบเหมือนเขาพร้อมมารักกันอะอืมแ
จริง
เออ
ค่ชื่อก็แบบคล้องจอง
ใช่ใช่ไหม
เออ
กันแล้วอะ
ห้องจอ
พอดูแล้วก็กูรู้สึกว่าเอ้ยชอบชอบกูเป็นคนชอบเรื่องประมาณนี้อยู่แล้วคือจริงๆมันเป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฉันก็เลยไปซื้อนิยายมาอ่านเรียบร้อยแล้วจ้ะ
อ่า ฉันจะดูก่อนว่าฉันชอบหรือไม่เนาะจะได้ไปดูว่า
อืม
อืมใช่
จะต้องซื้อนิยายอ่านแล้วก็ต้องไปดูซีรีส์เรื่องนี้หรือเปล่า
แต่ก็ไม่เข้า แต่ว่าเขาโครงก็คล้ายๆกันแต่ว่าไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นเพราะว่าเขาปรับให้เข้ากับบทละครทีวีด้วยฉันจะบอกว่าฉันฟังเพลงจนพรุนแล้วนะแต่ทุกวันนี้ก็คือแบบคือว่าเอ้ยยังไม่
อ่าอ่าอันนี้
ดูเอ็มวีนะ
ดูเอ็มวีเออ
แต่ไม่รู้ว่า เอ็ม
ก็คือ
วีเอ้ย เอ็ม วี เขาเอาในหนังมาหรือเปล่าในซีรีส์มาหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ไม่แน่ใจอะก็เห็นแต่ภาพหน้าปกนั่นแหละก็เห็นที่น้องแบบ
อืม
Phuwin เอาเอ้ยไม่ใช่ Phuwin หมายถึงว่า Pond ก็เอามาโพสต์เล่นๆแกล้งน้อง Phuwin เล่นใน Twitter อะไรเงี้ยก็ก็เห็นแค่เป็นแบบ
อ๋อ
เบื้องหลังนิดนึงอุ้ยเหมือนในนี้เลยอะ
มาครับอะไร
สตูดิโอจีบิ
จริงจริง
หมายถึง feeling feeling
จริง อ๋อไม่ได้เป็นในซีรีส์เนาะ
ยังไม่มา
มีเขาเรียกว่ามีส่วนเกี่ยวกับในซีรีส์นิด
จริง
อ๋อ
นึง
อ๋อ
ไม่หมายถึงเขาไม่ได้เอา ทั้งหมดไงไปไหม
อ่าใช่
ถ้าฉันรู้สักนิดว่าฉันจะคิดถึงเธอ
อืม เสียงเพราะนะ
ฉันก็จะไม่เผลอทำเรื่องที่เธอต้องเหนื่อย
เนาะ
ให้เธอต้องแอบน้อยใจ สิ่งที่เธอเฝ้ารอ ฉันเฝ้ารอ เราต่างคิดเหมือนกัน เรารักกัน รู้ใช่ไหม แค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความจริง
โอ้ยดนตรีดีจัง
คนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือใคร
นอ
เขาเรียกอะไรอะแบบทำนองเหรอ
ต่างคนต่างรู้สึกต่างคนต่างเข้าใจ
เนี่ย ช็อตนี้แหละที่เขาแบบถ่ายมาแกล้งกัน
ไม่รู้ใครเริ่มก่อนกัน และในวันนี้ฉันรู้แค่เพียงว่าใจต้องการมีเธอ
Phuwin ใส่ชุดอะไรนะ
คนที่ตามกันเจอที่จริงไม่เคย
เมื่อกี้
เป็นแบบแขน
ไกลกัน
แขนกุด
อยากให้เธอได้ฟังหนึ่งคำที่สำคัญจากนี้จะนานเท่านาน
ชุดเขาดูมีกิมมิคแบบเหมือนเขาเรียกอะไรหนังสมัยก่อนอะ
เออ เออเออ
อืมอืม
แบบทางฝั่งยุโรป
ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันแค่รู้ว่าเหงาทุกคราวที่เธอไม่อยู่ รักเธอเมื่อไรไม่รู้ สิ่งที่เธอเฝ้ารอ ฉันเฝ้ารอ
โอ
เราต่างคิดเหมือนกัน
้ อยู่คนละฝั่ง
แล้วเขาถือทองมา
เรา
เหรอ
ดูเหรอ
รักกัน
เขาเดินมาหากันจะเจอเหรอ
รู้ใช่ไหม
ถือดอกไม้ไปด้วยนะ
เดินอ้อมก็ได้นะเดินอ้อมก็เห็นแล้วนะเมื่อกี้
จริง
<laughs> แรง
แค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความจริงคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือใคร ต่างคนต่างรู้สึกต่างคนต่างเข้าใจ
ดูดิ
ไม่รู้ใครเริ่มก่อนกัน
สูงมากสูงทั้งคู่นะ
และในวันนี้ฉันรู้แค่เพียงว่าใจต้องการมีเธอคนที่ตามกันเจอที่จริงไม่เคยไกลกัน
ปอนสูงมาก
อยากให้เธอได้ฟังหนึ่งคำที่สำคัญจากนี้จะนานเท่านาน รักเธอ
เดี๋ยวเฮ้ยไม่ทันทำอะไรเลยว้าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาแล้ว
แค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความ
ถอดเสื้อทำไมอ่ะ
ร้อน
อาจจะใส่เกาะอก
จริง คนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือใคร ต่างคนต่างรู้สึกต่างคนต่างเข้าใจไม่รู้ใครเริ่มก่อนกัน และในวันนี้ฉันรู้แค่เพียงว่า
เอ้า
ถอดเสื้อทำไมก่อน
ใจต้องการมี
เขาเรียกอะไรใส่
เขาใส่เกาะ
เธอ
ปลาร้า
ร้อน
อก
คนที่ตามกันเจอที่จริงไม่เคยไกลกัน
อุ้ยอุ้ย
อยาก
โอ้
อุ้ย
ให้เธอได้ฟัง
ย อะไรอ่ะ
หนึ่งคำที่สำคัญจากนี้จะนานเท่านาน รักเธอ
Three
ดูดูกล้ามดูกล้ามกล้าม Phuwin
จริง
ตกลงก็คือเขาไม่ได้เอาไม่ได้เอาช็อตใน
เออ
ไม่ได้เอาเลย
ซีรีส์มาเลย
ใช่
ตอนแรกจะดูว่า
อืม อ๋อมีในซีรีส์ไหมเหรออ๋อ
ฉันจะไปดูไหม จบ
อ๋อประมาณว่าแบบเอ้ยตัดมาจากแบบในซีรีส์อะไรอย่างงี้หรอ่
ใช เผื่อว่าเอ้ยจะได้ไปลองดูว่าฉันชอบหรือเปล่าไงพี่แต่ว่าจะบอกว่าเหมือนเพลงฟังอันนี้เพลงประกอบละครเหรอพี่ว่าน
จริง
ใช่อืมอืมเขาเรียกอะไรมันเป็นเพลงที่เพิ่งมาเพิ่งมาสัก
นึก
อี พี หกได้มั้ง
นึกถึงของหนูหนูนิวอะที่เขาเป็น
อืม
อ่
เออ
ประกอบละครแบบเพลงยุคนั้นน่ะแบบจะเป็น
า
เพลงยุคเก่าอ่ะ
เพลงแบบ
อ่
เอออะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมาะกั
เออมีความ
า
บหนัง
ไทยๆ
หนังสมัย
มีความ
ฉัน
เก่าอะไรเงี้ย
เออ
ฟังแล้วฉันก็คิดถึง
เนาะ
มีความบุพเพ
ใช่
ฟังแล้วก็คิดถึงนูนิวอยู่นะ
อะไรเงี้ยเนาะ เออจริง
เออแบบ
อ่า
เนี่ยพวกแบบคุณชายอะไรเงี้ยแล้ว
เข้าใจได้
อืม
มันเข้าไหมกับตอนที่พี่ดูอ่ะ อี พี หกอ่ะ
โอ้ย มันก็เข้ากับตอนตอนนั้นพอดีหมายถึงว่าตอนเพลงนี้ขึ้น
อ่า
อ๋อ
นั่นแน่
เพราะมันเหมือน
เชิงไหนแน่
มันแนวนี้หน่อย
กูเป็นบ้า
เพื่อนกูเป็น
แล้วแล้ว
ไปแล้ว
อะไรก่อน
จริงแล้ว
น่า
จริง
ไม่ใช่ถามคนอื่นนะ
จะต้องมีอะไรสักอย่าง
ถามตัวเองอันไหนนะกู
เออ
ต้องนิดนึง
เองก็จำไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่
เด็กแข็ง
ในในเอ็มวีฉันว่าฉันชอบองค์ประกอบด้วยนะที่แบบเป็นต้นไม้เป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยตรงทางเดินอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเหมือนเขา
อืมอืมอืม
<laughs>
เออ
เขาจัดมาให้แบบที่บอกเหมือนเหมือน
อืม
อารมณ์เจ็บอะนึกออกไหม
เออเออ
อ่า
อารมณ์แบบ
เออ
อ่าอ่าใช่
นิยายฝันอะไรอย่างเงี้ยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออเออ เออจริง
การแต่งตัวด้วยเนาะที่แบบว่ารู้สึกว่า
เออ ด้วยใช่เอ็มวีด้วย
ชุดของ Pond กับ Phuwin ชุดที่แบบอยู่ในป่ามันจะเป็น
สี
อืม
ชุดแบบ
ขาวอะเนาะ
เออมันจะไม่ใช่ชุด
พองพอง
เขาจะมีชุดแบบ casual ใช่ปะก็ที่แบบว่า
อืม
อืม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 
เป็นใส่เสื้อยืดอะไรอย่างงี้ด้วยแต่อีกชุดหนึ่งอ่ะจะรู้สึกว่ามันเป็นสมัย
อย่างนั้นเนาะ
ก่อนหน่อย
จริงๆเสียงสอง
ก็
นั่นแหละ
คนเนี้ยมันก็ดูเข้ากันเนาะเวลาเวลาร้องอ่ะหมายถึงว่าพี่
แต่แต่ก็ชอบ แต่นี้ว่านะนางร้องคนละแบบกันเนาะเหมือนถ้าปอนถ้าปอนนางจะเสียงทุ้มอะ
ปอน เออใช่ ปอนมีความเท่ไปเลยเออ
เสียงทุ้มกว่า
โอเสียงต่ำเสียงทุ้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่
อืม เออ
Phuwin จะเสียงใสใส
แต่ก็ ใส่
อืมด้วยความที่เนื้อเสียงปอนจะเป็นแบบที่บอกเนาะเสียงเขาเป็นคนเสียงทุ้มๆเป็นเสียงต่ำอ่ะ
ทุ ม อืม
เออต่
เออเสียงพูดเขาก็เป็นเป็นแบบนี้เลยอะไรเงี้ย
อืม
เออเพลงนี้ก็ถูกทำคีย์ให้มาเข้ากับ
ำ Phuwin มากกว่าใช่ไหม
ก็พยายามดึงคีย์ให้เออทั้งทั้ง Phuwin ทั้ง Pond อะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่เพลงที่ร้องคู่กันเนาะเขาก็จะมีเพลงที่แบบออกคู่กันก่อนหน้านี้ด้วยก็
อืม
Phuwin ก็จะเป็นแบบคนร้องคนแรกนั่นแหละแล้วก็จะตามด้วย
อ่า
Pond อะไรอย่างนั้นอ่ะ
ก็ดี บอกแล้วว่าค่ายนี้ก็คือไม่ต้องจ้างแล้วนะนักร้องก็คือเอานักแสดงมาร้องหมดเลยค่ะ
ถูก
จริง
ทุกเพลงทุกซี
จริง
เออ
รีส์แต่ตามจริงปอนน่าจะ
แต่ปอนนี่
นึกตอนแรกนึกว่าจะแรปนะ <laughs> นึก
แล้ว
ว่า
อ๋อใช่เพราะว่าเนาะ
นึกว่าจะแบบ เพลง
มีท่อน
สาย
เนาะเขา
แรป
สายเขามา
ชอบทำสองแบบ
ชาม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 
เขาจะแบบพิมพ์พอป เออเออเออ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องนี้เนาะก็จะมีเพลงเพลงนี้ที่เป็นแบบของ Pond Phuwin เนาะแต่ว่าในเรื่องเนี้ยไม่ได้มีแค่คู่ Pond Phuwin มี
เออ
วินนี่สตางมีอูบูม
กับ อ๋อ
มาร์คปูน
อื
ก็คือจริงๆก็อยู่ในแก๊งแก๊งกลุ่มเพื่อนนั่นแหละ
ม มึงอ๋อน้องมาร์ค
อุ้ยน้องมาร์กนางเล่นกล้ามแบบ ไปดูได้นะคะ ตาม อินสตาแกรม ตามโลก Twitter หุ่นน้องมาร์กแบบ
แรงค่ะ
อืมอันนี้ดูในดูในดูใน
อ๋ออ๋อ
YouTube เลยใช่ไหม
อ่า ก็คือดูสดได้ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เนาะ สองทุ่มครึ่งทุกวันพุธนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่มีเวลาดูสดก็ไปดูย้อนหลังได้ที่ไอชีอี
อ่ะ กูนึกว่าได้ค่า
อืม
สามทุ่มครึ่งงงนะ
สปอนปอนไม่ใช่ไม่ใช่จากไอฉีอีด้วยนะจาก จี เอ็ม เอ็ม ค่ะดีไม่ดีโดนบล็อก
อีดอก
ขอลงได้ป้าล่ะ โอ้โห ขอลงหน่อย จี เอ็ม เอ็ม จริงๆเราลงคลิปนี้ก็คืออาจจะแบบ
โอ้
อี พีสิบห้า
จบแล้ว
อี พี สิบหก อะไรอย่างเงี้ย ก็คือตลาดวายเรียบร้อยแล้ว หมายถึงตลาดวายก็คือวายไปแล้วแล้วก็ <laughs> ใช่
ก็คือตลาดวายจริงๆอ๋อ
เพื่อกระตุ้นให้ทุกคนกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งไงคะ
เออ
ว่าแบบเรื่องมันน่ารักขนาดไหน
อยากเป็นแบบพันธมิตรกับ จี เอ็ม เอ็ม ทำโดยไม่ต้องบอกอะทำไงวะ
ที่บอกเนาะว่าเหมือนกับว่าไปดูของแบบส่องเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบ
คนอื่น
น้องอื่น
ว่า เขาเขาเวลาลงอ่ะเขาก็ติดบล็อก แต่ว่าจี
อืม
เอ็มเอ็มมาแก้บล็อกให้
เหรอ
เราไม่รู้ว่าในในเนี้ยคือก่อนหน้านี้มีการคุยกับทางเขาอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าส่งเมลส่งลิงก์นี้ไปต้องส่งไปตรงไหนอะไรเงี้ย
อ
คือไม่รู้
ืม
เอ๊ะ หรือว่าจริงๆแล้วเราลงได้เลยไม่นานเราก็รอเขามา unblock อืม
เหมือนจะไม่น่าได้อ่ะมีความรู้สึก
เนาะถ้าเกิดไม่ติดถ้าเกิดไม่ติดต่อไปเราก็จะได้ทำ reaction ดูซีรีส์กลับมาแล้วนะถ้าเกิดว่าไม่ติดอะเนาะ
ฝากด้วยนะคะกับเพลงแค่ในวันนั้นเนาะสำหรับน้อง Pond Phuwin นะคะ แล้วก็ซีรีส์เรื่อง We Are คือเรารักกันนะคะ ก็คือเรื่องนี้นอกนอกจากเพลงของ Pond Phuwin เนาะก็ที่บอกว่าจะมีเพลงของอูบูม แล้วก็มีเพลงของอ่าวินนี่สตางอะไรอย่างเงี้ยเออของแต่ละคู่อ่ะเขามีอยู่ใช่แต่ว่าไม่รู้
คู่เหรอ
อืม
ว่ามาร์คปูนเนี่ยจะมีเพลงไหมเดี๋ยวรอลุ้นกันเนาะ
อืม
โอเค ยังไงก็ไปติดตามกันได้นะคะ
อืม
ที่บอกเนาะช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ทุกวันพุธ สองทุ่มครึ่ง แล้วก็ไอชีอีนะคะ สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ไอ้ฉี
โอเคแล้วก็อย่าลืมพวกเราด้วยเนาะทั้งสี่ช่องทางเหมือนเดิม มา YouTube เนาะทั้งสี่ช่องทางมีทั้ง YouTube TikTok Facebook และ X
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นเฉพาะเราได้นะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเล่นแห่ไปกินแห่ไปเมาส์หรือว่าแห่ไปทำคลิปของ จี เอ็ม เอ็ม กันอีกทีเมื่อไหร่นะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย